สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Puhrisa Astro นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการพยากรณ์ดวงประจำเดือนมีนาคมนะคะ2565นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วก็ราศีกรกฎนะคะ ช่องนี้นะคะใช้หลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ดังนั้นการเดินของดวงดาวนะคะ การแบ่งวันที่เกิดการคำนวณลัคนาเกิดนะคะ จะต่างจากโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้นะคะ ว่าตัวเองเกิดราศีอะไรใช่ราศีนี้ไหมนะคะ ก็รายละเอียดอยู่ใน description box ข้างล่างทั้งวันเกิดแล้วก็ลิงก์ในการเช็คลัคนานะคะ โอเคก่อนจะไปดูดวงการขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เดือนนี้นะคะแม่หมอนะคะมีคอร์สนะคะที่เปิดนะคะเป็น คอร์สที่มีความตั้งใจนะคะจะทำในเรื่องของ Moon Phase นะคะในการใช้ Moon Phase ในการทำนายพื้นดวงนะคะเพื่อเพิ่มรายละเอียดมากขึ้นนะคะการใช้ Fixed Star ในการทำนายพื้นดวงรวมไปถึงที่สำคัญเลยในคอร์สนี้นะคะก็คือการที่จะสอนให้เรา ใช้ความรู้ทั้งหมดของเราที่มีในการตีความหมายใน birth chart นะคะหลายๆคนอาจจะมีความรู้ทั้งหมดแล้วอะค่ะเรียนมาหมดเรียนมาเยอะนะคะบางทีมีความรู้เยอะแต่พอเอาเข้าจริงๆถ้าเกิดคุณมีปัญหาว่า คุณตีความหมายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณรู้หมดดาวนี้หมายถึงอะไรเรือนนี้หมายถึงอะไรราศีนี้หมายถึงอะไรแต่พอจะเอาเข้าจริงๆแล้วคุณตีความหมายรวมกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในคลาสนี้นะคะจะสอนให้คุณกราวความคิดลงมานะคะแล้วก็จะสอนให้คุณดูว่าเวลาดู birth chart เนี่ย step 1 2 3 4เนี่ยเราเริ่มดูจากตรงไหนก่อนอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะต้องพูดอะไรก่อนแบบนี้นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะถ้าเกิดคุณมีเป็นคนหนึ่งที่ยังมีปัญหาในเรื่องของการที่ struggle นะคะในการตีความหมายนะคะใน birth chart นะคะเรามาเจอกันนะคะสมัครในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าสมัครหลังกุมภาไปจะเป็นราคาเต็มแล้วนะคะโอเคนะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะก่อนจะไปฟังดวงกันนะ ก็คือเรื่องของ การที่เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าการเข้ามาฟังดวงนี้เป็น general reading นะคะดังนั้นเทคนิคส่วนมากที่คนเขาใช้กันแล้วเขาก็จะดู transit ใช่ไหมดาวจรใช่ไหมแม่หมอก็เหมือนกันนะคะก็ดูดาวจรเหมือนกันดังนั้นเนี่ยแม่หมอไม่มีทางรู้ว่าดาวจรที่แม่หมอใช้เนี่ยนะคะดวงไหนมันเข้าไปทำมุมถึงหรือว่าไปมีอิทธิพลถึงดาวในพื้นดวงของคุณดวงไหนบ้างนะคะดังนั้นดวงนี้ไม่มีทางเป็นของคุณ 100% ถึงแม้คุณจะฟังทั้งวันเกิดฟังทั้งดาวจันทร์หรือแม้แต่ฟังลัคนามันไม่ใช่ของคุณนะคะคนเดียว 100% นะคะดังนั้นถ้าเกิดคุณมาฟังแล้วคุณเห็นว่าตรงไหนที่เป็นประโยชน์นะคุณก็หยิบตรงนั้นไปปรับใช้นะคะในช่วงจังหวะเวลา ช่วงเดือนนี้นะคะที่แม่หมออ่านดวงให้กับคุณเพราะว่าเป้าหมายในการทำดวงอ่ะ คือการที่อยากจะให้ทุกคนทุกราศีรู้ว่ากำลังจะมีพลังงานใหญ่ๆอะไรนะคะเกิดขึ้นกับคุณบ้างเพื่อคุณจะได้ปรับตัวถูกหรือว่า จะต้องปรับตัวถูกให้เข้ากับสถานการณ์นะคะหรือว่าสามารถที่จะเอาพลังงานตรงนี้ไปใช้นะคะให้เกิดประโยชน์ได้นะคะโอเคนะคะโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึงว่าในเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ค่อนข้าง ที่เหมือนกับชาวกรกฎหลายๆคนจะต้อง Multitasking นิดนึงนะคะคืออาจจะเป็นเดือนที่มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาให้คุณทำค่อนข้างเยอะนะคะเยอะเลยแหละนะคะดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณอาจจะต้องทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีความรู้สึกว่ามันยุ่งไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่สามารถที่จะแยกโฟกัสไปกับสิ่งใดสิ่งเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทั้งการงานหรือชีวิตประจำวันตารางชีวิตของคุณหรือแม้แต่ใครที่แบบต้องดูแลครอบครัวอยู่หรืออะไรอยู่อาจจะมีทั้งเรื่องครอบครัวเดี๋ยวเรื่องงานงานนี้ 2-3 งานตรงนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวงานนั้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเดี๋ยวเรื่องนั้นมาเดี๋ยวเรื่องนี้มาอีกยังแก้เรื่องนี้ไม่เสร็จก็ต้องเข้าไปแก้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นในเดือนนี้นะคะขอให้คุณ active อยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่ามันน่าจะเป็นอะไรในลักษณะนี้แหละนะคะที่กำลังจะเข้ามานะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งในเดือนนี้ค่ะอยากจะให้ชาวลัคนาราศีกรกฎระวังไว้ด้วยนะคะในเรื่องของ อารมณ์จินตนาการของตัวเองนะคะในเดือนนี้เนี่ยเวลามีอะไรเนี่ยถ้าเกิดจะใช้ความคิดนะคะหรือว่าจะคิดอะไรไปก่อนอะไรเงี้ยขอให้ based on ความเป็นจริงด้วยนะคะอย่าพยายามแบบเอาความคิดหรือสัญชาตญาณของตัวเองเป็นหลักอย่างเดียวนะคะเพราะไม่งั้นมันก็อาจจะมีโอกาสเหมือนกันที่คุณจะผิดพลาดได้เข้าใจคนอื่นผิดหรือตีความหมายสิ่งที่คนอื่นเขาจะสื่อได้ผิดๆนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะมาทำให้คุณแบบเข้าใจผิดกับคนรอบข้างได้นะคะอันนี้ต้องระวังนะชาวกรกฎนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะในเดือนนี้นะคะจริงๆในปีนี้แหละนะคะจริงๆพฤหัสยังคงทรายกับลัคนาของคุณอยู่นะคะดังนั้นแหละคนอาจจะยังมีโอกาสที่ดีนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่นะ โดยเฉพาะโอกาสในเรื่องของการงานนะคะหลายๆคนนะคะอาจจะมีงานใหม่เข้ามาใครรองานใหม่นะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเดือนนี้น่าจะมีโอกาสที่ค่อนข้างดีนะคะที่คุณจะได้งานใหม่นะคะแต่ว่าต้องทำใจนิดนึงว่าในเดือนนี้ยังจะคงเป็นเดือนที่ยุ่งอยู่นะคะในชีวิตประจำวันของคุณคือเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียกร้องให้คุณจะต้องแบบออกไปจัดการอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็พยายามแบบ เตรียมตัวให้ดีอย่างที่บอกว่า active หัวสมอง active สติเราให้ดีนะคะเพราะว่าเราจะต้องใช้พลังงานใช้สมองนะคะค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นเนี่ย เราจะจัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องอาจจะต้อง พยายามแบบมีสตินั่นแหละนะคะพยายาม active นิดนึงนะคะ โอเคทีนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะดาวอังคารเขาเข้ามาเล็งลัคนาของคุณดังนั้นหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกหัวเสียต่างๆนานาที่ผ่านมานะคะหรือหลายๆคนอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือแม้แต่เรื่องของสุขภาพนะคะหรือเรื่องของการผิดใจกันกับอาจจะเพื่อนร่วมงานเจ้านายอะไรเงี้ยหรือแม้แต่คนรักของคุณอะไรเงี้ยค่ะเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้นะแต่ว่าเดี๋ยวเดือนนี้ค่ะทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะมันจะดีขึ้นแหละนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะแต่ว่า ทีนี้เนี่ยชาวกรกฎนะคะจะบอกว่าณจังหวะเวลาในเดือนนี้อะค่ะในเรื่องของงานของคุณเนี่ยจะต้องระวังในเรื่องของ ความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกับคนในที่ทำงานก็ได้นะคะอันนี้ให้ระวังเป็นพิเศษนะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะมัน กำลังจะ ย้ายเข้าสู่ราศีกุมด้วยนะคะดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยเรื่องของงานของคุณอาจจะเป็นเดือนหนึ่งที่เหมือนกับ คือมันเป็นพลังงานที่ contrast กับสิ่งต่างๆในช่วงจังหวะเวลาตอนนี้นะคะหลายๆคนอาจจะเจอโปรเจกต์ใหญ่ที่คุณมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วคุณควรจะต้องเอา energy เอาพลังงานของคุณไปไว้กับงานนี้กับโปรเจกต์นี้แต่กลายเป็นว่าในเดือนนี้เหมือนมันมีเรื่องจุกจิกจุกจิกเข้ามากวนใจทำให้คุณไม่สามารถที่จะเอาโฟกัสไปไว้กับงานนี้ได้ 100% อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยจะทำให้คุณแบบรู้สึกได้ว่าคุณไม่สามารถที่จะ productive กับผลงานนะคะหรืองานที่คุณจำเป็นจะต้องทำจริงๆได้เต็มที่นะคะดังนั้นก็ให้ระวังในเรื่องของความหัวเสียตรงนี้ไว้ด้วยนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะคือถ้าเกิดว่าใครนะคะที่คุณทำธุรกิจนะคะแล้วคุณมี partner อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีการลงทุนร่วมกับคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเดือนนี้ขอให้คุณเช็ครายละเอียดหรือว่าดูทุกอย่างให้ดีนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารได้นะคะหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อตกลงนะคะหรือว่าแม้แต่เรื่องของ การผิดใจกันกับคนเหล่านี้ก็น่าจะมีโอกาสมีเข้ามาเหมือนกันดังนั้นขอให้คุณดูให้ดีแล้วกันนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎ โอเคนะคะสำหรับในเรื่องการเงินนะคะในเดือนนี้จริงๆถือว่าโอเคแหละไปได้เรื่อยๆนะคะไม่ได้มีอะไรที่จะน่าเป็นห่วงมากมายขนาดนั้นแต่ว่าระวังเรื่องเดียวคือเรื่องของการตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องของการเงินดังนั้นเดือนนี้ใครจะลงทุนนะดูให้ดีนะคะหาข้อมูลเยอะๆนะคะอย่าตัดสินใจเร็วนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎนะส่วนเรื่องของความรักนะคะไปดูได้นะคะในคลิปความรักนะคะรายครึ่งปีแรกทำไว้ให้แล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันค่ะกรกฎ โอเคค่ะสำหรับหน้าไพ่นะคะไพ่ energy หลักนะคะคือ cultivation นะคะ ในเดือนนี้นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างที่บอกแหละว่ามันอาจจะเป็นเดือนที่คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณต้อง active ตัวเองอยู่ตลอดเวลาต้องพัฒนาความสามารถศักยภาพของตัวเองตลอดเวลาทั้งในเรื่องของ ความคิดอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของแรงกายพลังใจทุกอย่างอะไรเงี้ยเหมือนตัวเองต้อง up level ตลอดเวลาอย่างที่บอกว่าเดือนนี้เหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาให้เราจัดการเยอะไม่ว่าจะเรื่องยุ่มหยิมจริงๆไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะหรือเป็นเรื่องที่คุณจะต้องไปจัดการเลยก็ได้จริงๆคนอื่นก็จัดการได้แต่มันก็เข้ามากวนใจให้มาเหมือนมาเรียกร้องให้คุณต้องเข้าไปจัดการอย่างเช่นสมมติเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยที่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นเราก็ได้ที่ต้องเข้าไปจัดการแต่ว่าใดๆแล้วก็ ต้องกลายเป็นเราอยู่ดีเลยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีกับความหัวเสียนะคะทีนี้หน้าไพ่นะคะเห็นนะคะว่ามันมีสี่ดาบด้วยอย่างที่บอกว่าหลายๆคนอาจจะแบบโอ๊ยปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเวลาที่จะโฟกัสอะไรแบบ เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างอะไรเงี้ยค่ะมีแต่นั่นแต่นี่เข้ามากวนใจตลอดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นในลักษณะนั้นดังนั้นเนี่ยขอให้คุณระวังไว้ให้ดีก็แล้วกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอไพ่ขึ้นแบบนี้ก็พยายามหาเวลาดูแลตัวเองหน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นช่วงที่เราแบบ มีความรู้สึกว่าเราอยากตัดจากโลกภายนอกอยู่เบาๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ยมี Death ขึ้นมาด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าใครที่เกิดอยากจะออกจากงานแล้วหางานใหม่เดือนนี้ก็น่าจะยังเป็นจังหวะโอกาสที่ดี เพราะว่า ดาวพฤหัสก็ยัง trine คุณอยู่นะคะ โดยเฉพาะคนที่มีองศาที่ประมาณ 16 17 18 องศานะคะ ประมาณนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นจังหวะโอกาสเวลาที่ค่อนข้างโอเคนะคะแล้วก็เรื่องการเงินบอกแล้วนะคะ ว่าไม่มีอะไรแย่นะคะ8เหรียญขึ้นมานะคะ ทีนี้8เหรียญกับ cultivation เนี่ยขึ้นมาคล้องจองกันมากนะคะ พยายามนะกรกฎนะคะ เดือนนี้คือเดือนที่แบบ level up level up level up อะนะคะ <laughs> เพื่อจะไปสู้กับ ตัวบอสอะไรเงี้ยค่ะในเดือนนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็พยายามนะคะ พยายามแบบ พยายาม active นั่นแหละ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ในเรื่องของดวงดาวนะคะ ทีนี้ไพ่นะคะแนะนำบอกว่า blessing on your family นะคะ อย่างที่บอกว่าในเดือนนี้นะคะ ปัญหานิดจิกจิกจอกจอกนะคะ นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมา จากที่บ้านของคุณจาก family ของคุณก็ได้หรือนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นหมายถึงว่าคุณอาจจะอยาก กลับมาอยู่บ้านให้มากขึ้นหลายๆคนถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดอาจจะมีโอกาสได้เดินทางกลับบ้านงี้ก็ได้นะ หรือว่า ก็อาจจะไพ่แนะนำเขาอาจจะแนะนำว่าให้เราลองหันมาที่ครอบครัวไหมมาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นเพื่อจะ ground ตัวเองลง เพราะว่าในเดือนนี้เหมือนจะ อย่างที่บอกไปว่าค่อนข้างยุ่งอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็อาจจะแบบลองหันมามองครอบครัวไหมหรือว่ากลับมาอยู่บ้านให้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ อยู่กับบ้านเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะมาฮีลจิตใจเราในช่วงนี้ได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะ โอเคนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ชาวกรกฎทุกคนโชคดีนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับใครนะที่สนใจที่อยากจะศึกษาโหราศาสตร์ลองทักมาถามกันก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่า มีหลายคอร์สเหมือนกันนะคะ ที่ให้เลือกนะคะ แต่ว่าใดๆแล้วในเดือนนี้เนี่ยค่ะ คอร์สนี้แม่หมอมีความรู้สึกว่าแม่หมอแบบตั้งใจมากๆนะคะ แล้วก็เป็นที่น่าสนใจเพราะว่าตั้งแต่แม่หมอสอนดูดวงมาแล้วก็ดูดวงมานะคะ หลาย ๆ คนที่ได้คุยด้วยก็ส่วนมากก็จะมีปัญหานี้คือมีความรู้ทั้งหมดแล้วอ่ะบางคนอ่านหนังสือมาเยอะกว่าแม่หมออีกนะคะ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วตีความหมายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดคุณมีปัญหานั้นอยู่เราเจอกันนะคะ ในคลาสในเดือนนี้นะคะ โอเค สุดท้ายนี้หวังว่าจะมีโอกาสได้ให้ความรู้ทุกคนนะคะแล้วหวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ